สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ วิชาวิทยาการคำนวณครับ วันนี้จะเป็นเรื่องการรวบรวมข้อมูลและประมวล ผลข้อมูลครับ เรามาดูความหมายของการรวบรวมข้อมูลก่อนครับ การรวบรวมข้อมูลเนี่ยหมายถึงกระบวนการที่จะได้ข้อมูลที่ตอบสนองวัตถุประสงค์ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นการเก็บรวบรวมข้อมูล การรวบรวมข้อมูล การเก็บข้อมูลจากแหล่งทุติยภูมิ และปฐมภูมิ โดยใช้เครื่องมือ การสัมภาษณ์ การสำรวจ การสังเกต และการกรอกแบบสอบถาม รายงานหรือว่าเอกสารต่างๆ เหล่านี้นะครับ จึงจัดเป็นการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดเลย การรวบรวมข้อมูลนะครับ ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลเนี่ย 1 นักเรียนต้องกำหนดวัตถุประสงค์ ของการรวบรวมข้อมูลนั้นๆ ว่าอยากจะทำเรื่องอะไร 2 วางแผนและพิจารณา เลือกแหล่งข้อมูลครับ วางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล 3 กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล 4 ค้นหาและรวบรวมข้อมูล 5 สรุปผลข้อมูลครับ การกำหนดวัตถุประสงค์และความต้องการ ของสิ่งที่สนใจนะครับ เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเป็นอย่างแรกในการรวบรวมข้อมูล เพื่อเป็นการกำหนดวัตถุประสงค์และขอบข่ายของข้อมูลที่ต้องการค้นหา ว่าต้องการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไร 2. นักเรียนเนี่ยต้องวางแผนและพิจารณาเลือกแหล่งข้อมูล จะต้องทำการวิเคราะห์ว่ามีแหล่งข้อมูลใดบ้างที่มีข้อมูลที่ต้องการอยู่ โดยจะต้องเลือกจากแหล่งข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือ เช่น บุคคลที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลโดยตรง หน่วยงานของรัฐ หรือแหล่งข้อมูลที่ตนเองได้เข้าร่วมอยู่ในเหตุการณ์ เพราะจะทำให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องและก็น่าเชื่อถือครับ กำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูล เป็นการเลือกวิธีการตรวจสอบข้อมูลในการพิจารณาแหล่งข้อมูลว่าเป็นอะไร แล้วจึงเลือกวิธีการรวบรวมข้อมูลที่เหมาะสมกับแหล่งข้อมูล โดยวิธีการรวบรวมข้อมูลเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นได้4วิธีดังนี้ การสังเกต สำรวจและก็จดบันทึกครับ 2. การสอบถามหรือว่าสัมภาษณ์ผู้ที่เกี่ยวข้อง 3. การสำรวจโดยการใช้แบบสอบถาม 4. การรวบรวมข้อมูลจากเอกสารหรือข้อมูลที่ผู้อื่นรวบรวมเอาไว้แล้ว หลังจากเรากำหนดวิธีการรวบรวมข้อมูลครับ เราวางแผนแล้วเราก็จะมาค้นหาและรวบรวมข้อมูล โดยเริ่มดำเนินการรวบรวมข้อมูลนะครับ ควรกำหนดสิ่งที่ต้องทำหรือลงมือปฏิบัติ และเลือกวิธีการรวบรวมข้อมูลที่เหมาะสม 5. สรุปผลข้อมูลครับ เมื่อได้ข้อมูลที่ต้องการ แล้วต้องนำข้อมูลที่ได้จากแหล่งต่างๆเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน แล้วจึงนำข้อมูลที่รวบรวมได้มาประมวลผลให้เป็นสารสนเทศที่ต้องการ หลังจากนักเรียนนะครับได้ฟัง ข้อมูลเกี่ยวกับการรวบรวมข้อมูลและประมวลผลแล้วเนี่ยเรามาทำใบงานที่ 0.3 ครับ การสำรวจข้อมูลภาคตะวันตก ใบงาน 0.3 ครับสำรวจข้อมูลภาคตะวันตก ให้นักเรียนพิจารณาข้อมูลในตาราง และตอบคำถามต่อไปนี้ ให้ทุกคนนะครับ อ่านข้อมูลในตารางต่อไปนี้ครับ เมื่อนักเรียนอ่านข้อมูลต่อไปนี้แล้ว ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ครับ 1. จังหวัดใดในภาคตะวันตก มีประชากรมากที่สุด นักเรียนก็ไปดูครับ ในภาคตะวันตกนักเรียนประชากร จังหวัดที่มีประชากรมากที่สุดคือจังหวัดใด ข้อ 2 จังหวัดใดในภาคตะวันตกมีประชากรน้อยที่สุด นักเรียนก็ไปเลือกครับ จังหวัดไหนมีประชากรน้อยที่สุดครับ โดยดูจากช่องนี้ 3. เรียงลำดับจังหวัดในภาคตะวันตก จากจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุด ไปยังพื้นที่ที่มีพื้นที่น้อยที่สุดครับ นักเรียนก็เริ่มนะครับ เขียนชื่อจังหวัดได้เลย เรียงครับ นักเรียนเขียนตรงนี้ได้เลยครับ และบอกพื้นที่ครับว่าเขามีพื้นที่เท่าไหร่ นักเรียนอาจจะพอสวิดีโอนี้ครับ แล้วก็เริ่มทำของตัวเองเสร็จก่อน หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมาดูเฉลยกันครับ เฉลยใบงานที่ 0.3 ครับ สำรวจข้อมูลภาคตะวันตก ข้อที่ 1 ครับ จังหวัดใดในภาคตะวันตกมีประชากรมากที่สุด คำตอบคือกาญจนบุรีครับ ข้อ 2 จังหวัดใดในภาคตะวันตกมีประชากรน้อยที่สุด คำตอบคือเพชรบุรีครับ ข้อ 3 ครับ เรียงลำดับจังหวัดในภาคตะวันตกจากจังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดไปยังจังหวัดที่มีพื้นที่น้อยที่สุด อันดับ 1 ครับ จังหวัดที่มีพื้นที่มากที่สุดนะครับ ก็คือกาญจนบุรีคือ 19,483 ตารางกิโลเมตร 2 ครับ ประจวบคีรีขันธ์มีพื้นที่ 16,406 ตารางกิโลเมตร อันดับ 3 ครับ จังหวัดตากมีพื้นที่ 6,367 ตารางกิโลเมตร อันดับ 4 ครับ ราชบุรี มีพื้นที่ 225 ตารางกิโลเมตร และสุดท้ายครับ เพชรบุรีมีพื้นที่ 5,196 ตารางกิโลเมตร สรุปนะครับ แหล่งข้อมูลที่เรานำมาประมวลผลเนี่ยควรมีแหล่งที่มาที่น่าเชื่อถือ เพราะว่าข้อมูลที่เราได้หลังจากการรวบรวมเนี่ยต้องนำมาประมวลเพื่อหาข้อสรุป สำหรับบทเรียนในครั้งถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องการรวบรวมข้อมูลตอนที่ 3 วันนี้ครับครูขอจบ วิชาวิทยาการคำนวณเรื่องการรวบรวมข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ